นี่เก็บตกบรรยากาศเคร,รื่องเสียงมีปัญหาไม่ติดก็เลยต้องชะง,งักไปสักครู่หนึ่งเดี๋ยวจะทําการเหตุต่อไปท่านผู้ชมเมื่อกี้เพลงดีๆแล้วดับไปเนี่ยน้องๆใส่ชุดผ้าไหมใส่ชุดผ้าไหมสวยงามมากผ้าไหมนะครับรับกับวัฒนธรรมภาคอีสานบ้านเราคือมีผ้าไหม ให้สวมใส่แล้วก็กับเสื้อสีขาวมันจะดูสวยดูรับกันดีมากส่วนประชากนผ้าสโรงผ้าสรงก็ดูแล้วสะอาดเรียบร้อยสวยงามคือรณรงค์วัฒนธรรมอนุรักษ์การสวมใส่ชุดผ้าไหมนั่นเองท่านผู้ชมสวยงามทีเดียวสวยจริงๆเป็นผ้าไหมที่ผลิตโดยฝีมือของคุณพ่อคุณแม่แล้วก็มาตัดเป็นทรงดูลลสะอาดดูและส,สวยงามทีเดียวเพราะว่าผ้าไหมเนี่ย ผ้าไหมนี่มันทําให้บุคลิกสง่างามใส่ได้ทุกงานนะครับจะใส่ไปงานบวชงานแต่งได้นะคบเป็นผ้าไหมที่ผลิตภัณฑ์ผลิตทำมาจากภูมิปัญญาของชุมชนทองด้วยส่วนหนึ่งเดี๋ยวนี้มีมีการพัฒนาขยายตลาดขายตามท้องตลาดมีนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วตามท้องถิ่นชุมชนก็จะมีผ้าไหมแล้วก็ทอเองเลี้ยงไหมเอง ก็จะดูลักษณะผ้าไหมสวยสวยทีเดียวแล้วผู้ผู้ผู้ที่ทอก็ทํามาเป็นผ้าทรงสวยงามทีเดียวเป็นผ้าไหมนะครับเนี่คือผ้าไหมสวยงามทีเดียวนี่ผ้าไหมประจําถิ่นบ้านเราดูสะอาดตาดูสวยงามส่วนผู้ชายก็จะเป็นผ้าสรงดูสิผูสรงสรงผ้าไหมสวยงามทีเดียวถ่ายรูปลงถรูป้านองโลกถารูปบ้านเม่งกผ้าสรงสวยงามทีเดียว โอเคน่ารักมากเลยนี่ยดาลิณติดจานดาลิงอยู่เหรอใจดีจังเลยน่ารักจังเลยโอเคไปซื้อกาแฟว่าดาลิงอ๋อเหรอขอบคุณมากครับน่ารักเนาะดีจังเลยโอเคเนาะน่ารักมากเลยเกี่ยวผ้าไหมนะครับ<า>ของผู้ชายก็สวมใส่ผ้าไหมน่ารักม,มากน้องคุณผูเนาะผ้าไหมเอา้าผ้าไหมแปลกปลารลากันแล้วนั่นเหรอเหมือนนุ่มไม่เหมือนคนเห็นเขาล่ะ โอเคตามสะดวกลูกตามสะดวกไปฝนที่ตกก็ไม่เป็นไรครัอนุนโลมให้รอเครื่องเสียงเนาะรอเครื่องเสียงพลางๆไปก่อนหิวไหมครับหิวดื่มน้ำไปก่อนเนาะส่วนด้านหลังนั้นจะเป็นอ่มสามพี่มสามนะครับที่นั่งอยู่อาจจะตัวโตหน่อยก็เป็นหนุ่มละก็เกิดความควยเขินขนอายบ้างธรรมดาก็จะ หลบๆบ้างน,นั่นังบ้างไม่ค่อยจะโชว์เท่าไหร่นักออนี่คือบรรยากาศโดยรวมๆท่านผู้ชมระหว่างรอเครื่องเสียงขัดข้องนะครับก็เลยพามาเก็บบรรยากาศรู้สึกว่าเครื่องเสียงจะขัดข้องทางเทคนิคนะท่านผู้ชมอยู่ทางนู้น่กะก็เลยขบวนแห่ก็เลยสะดุดตอนที่ช่วงระหว่างเพลงสลับเพลงเมื่อกี้นะจ้าโอเคขอโทษทีขอโทษทีมาแล้ว <c oughs> ตองแก้ไข ท่านผู้ชมเอ้ยสนุกสนานดีอ่มีแดบนนี่ไปเลี้ยงนีได้ท่านผู้ชมเป็นเพลงอีสานบ้านเรานี่คุณแม่แม่มาร่วมกันกรร สวัสดีสวัสดีก็เจ๊กล้องเน dragon, blanc, าะช่ใช่สวยงะแมส่สวยงะคุณครูเด็ดเด้อเอ๊บิวอ๋อจับเทียนเทียนอยู่ไปจับขึ้นข้างหน่อย พร้อนนำขบวนแล้วก็ดูน่ารักดูสวยงามสง่างามมากท่านผู้ชมสวยงามจริงๆเลยน่ารักมากๆเลย สวยงามมากท่าทผก้ชมเอ้ยสวยจริงๆคือไม่สามารถหนักคำบรรยายใดได้เนื่องจากความสง่างามความสวยงามของคุณครูสวยจริงๆเลยสวยมากๆเลยครับสวยจริงๆน่ารักมากเลยดูสิสวยสวยสวยจริงๆคุณครูก็สวยงามมากเยี่ยมเลยมีความสุขอิ่มบุญอิ่มใจด้วยกันเนาะ อ้าวจบอีกแล้วขอบคุณครับสำนักงานะรารตรบโดย่านพิการทองนาพอสุขุาพิเศษนางสาวนาพื่นต่อ ถึงวัดแล้วท่านผู้ชมตอนนี้ขบวนกํลาลังเข้าวัดท่านผู้ชมบวนกํลาลังเข้าวัดนะครับว้าสวยงามมากสวยจริงๆสวยเกินคําบรรยายไม่สามารถครับใดได้ว่าสวยงามอลังการขนาดไหนเนาะยิ้มลูกยิ้มยิ้มโอเคนี่สุดผู้ชายก็น่ารักมากเลย วันแล้วนี่ <laughs>